สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับ เราจะมาดู เรื่องของพระโรงงานครับ นะครับ ที่มีการทำออกมานะครับ มีคนส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะครับที่เคยซื้อไปแล้วด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า อันนี้นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะซื้อไม่ซื้ออย่างไรนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระปลอมนะครับ เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะทำมาไม่เหมือนอยู่แล้ว นะครับ เป็นลักษณะโรงงานทำมานั่นแหละ แต่ท่านใดพอใจท่านก็ไปซื้อได้แต่วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า หากเป็นท่านที่ดูพุทธศิลป์ออก ดูพระสมเด็จบ่อยๆออก ก็จะสามารถแยกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นโรงงานสร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้เนี่ยเป็นพุทธศิลป์ดั้งเดิมจริง นะครับ โดย พระองค์ดังกล่าวนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าผมขึ้นรูปมานะครับ เกินครึ่งที่ท่านที่ดูในรายการนี้เนี่ยก็จะบอกว่าโอ้ดูด้วยตาเปล่าก็แยกออกได้แล้ว นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมเอามาเป็นวิทยาทานละกันนะครับ ถ้าบางท่านดูแล้วจะอาจารย์เห็นชัดเจนมากเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมุมนี้แล้วกันนะครับ มุมนี้นะครับ พอขึ้นรูปให้ดูปุ๊บ ท่านอาจจะบอกว่า อุ้ยแค่เห็นก็รู้แล้วนะครับว่าไม่ใช่ แต่ว่าก็มีหลายคนที่ ไปซื้อมานะครับ ก็ต้องบอกว่าซื้อก็ไม่ผิดครับ คนขายก็ไม่ผิด เพราะว่าเราพอใจที่ซื้อไปแล้ว แต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่าโดยลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ โรงงานทำขึ้นมาใหม่ ในลักษณะของพุทธศิลป์ที่มีความแตกต่าง บางท่านบอกตอนซื้อมามีการส่องกล้องดูรายละเอียดแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกทุกท่านครับว่าการทำมาตรฐาน ISO เนี่ย เราใช้ทุกองค์ประกอบครับ ธาตุที่ผมเคยตรวจเจอเนี่ยครับไล่ไปตั้งแต่แคลเซียมสแคนเดียม สตอนเทียม โมลิบดีนัมนะครับ โอ้เหล็กนะครับ ไอรอนนะครับ PB โอ้มีเยอะไปจนถึงโรเดียมเยอะมากเลยครับ แต่สาระสำคัญจริงๆเนี่ยคืออะไร การทำด้วยตัวอย่างจำนวนมาก ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ จนทำให้เรากรองเหลือว่าสำคัญจริงๆมันคือมาดูสัดส่วนมันได้บอกว่าเจอแค่ชิ้นเดียวแล้วใช่ เพราะพวกเหล่านั้นเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าองค์ประกอบธาตุ องค์ประกอบดิน ขอให้ท่านกลับไปดูคลิปที่ผมเคยเอาปูนต่างๆแม้กระทั่งปูนปลาสเตอร์ปูนยาแนวเยอะแยะเลยครับ เราก็เจอธาตุที่คล้ายๆกัน แต่ความต่างกันคือสัดส่วนพวกนี้ไม่ใช่เป็นโลหะที่เอามาถลุงนะครับ แต่ว่ามันเป็นธาตุประกอบดิน ประกอบปูน ที่มีอยู่แล้วเวลาทำการเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์หรือจะเป็นเทคโนโลยีตัวอื่นดูเนี่ยมันก็จะมีการเจอ เล็กๆน้อยๆถามว่ามีส่วนสำคัญไหม สำคัญอยู่ที่สัดส่วน การตั้งค่าเพื่อจะกรองหาสัดส่วนที่สำคัญต่างหาก ที่เจอในตัวอย่างที่น่าเชื่อถือและเหมือนกันหมด นะครับ ในส่วนที่ท่าน ได้ดู ในพระที่เราคัดเป็นพระตัวอย่างกับพระที่ใช้ในการตรวจในมาตรฐาน ISO เนี่ย เป็นเกณฑ์ที่อยู่คนละเกณฑ์กัน นะครับ เกณฑ์ที่จะคัดมาเป็นต้นแบบเนี่ยโหหาเยอะมากต้องเช็คทั้งประวัตินะครับต้องดูทั้งแม่พิมพ์ดูทั้งประวัติศาสตร์ต่างๆองค์ประกอบเยอะกว่าจะได้องค์ที่เป็นต้นแบบแล้วก็ต้องทดสอบ หาค่า ด้วยจำนวนที่มากนะครับจำนวน ของเจ้าของอีกนะครับ แล้วจนกระทั่งพบว่า เกณฑ์ในระดับนี้เนี่ย คือเกณฑ์ที่ต้องจึงได้แปลงมาเป็นเกณฑ์เป็นองค์ประกอบในการทำมาตรฐาน ISO รายละเอียดก็จะยิบย่อยเยอะมาก แต่ว่าพระที่จะให้ดูในวันนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยการดูพิมพ์ดูเนื้อ เป็นทักษะเบื้องต้น ที่ผู้ที่อนุรักษ์และศึกษาพระสมเด็จต้องมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้ว การหาอุปกรณ์กล้องกำลังสูงเราดูองค์ประกอบที่สำคัญบางอย่างประกอบ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ก็ประกอบอีก ทั้งหมดเป็นประกอบไม่ใช่ตัวชี้ขาดไม่ใช่ว่าเราเอามาขยายปุ๊บหรอกเนี่ยคือใช่นี่คือแท้ไม่แน่นะครับ อย่างที่ผมบอกแคลไซต์ก็สร้างขึ้นได้ทุกอย่างทำได้หมดแต่ เราไม่สามารถทำองค์ประกอบทั้งหมดให้พร้อมกันได้สมบูรณ์แบบ ในทีเดียว อันนี้คือ หลักการคราวนี้ พอมาดูเรื่องพุทธศิลป์ครับอย่างองค์ที่ผมขึ้นให้ดูตรงนี้เนี่ย ท่านจะเห็นได้ว่า ลักษณะของ พุทธศิลป์เนี่ยนะครับโอ้โหไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลย นะครับดูรู้เลยว่าผิดเพราะว่าพระพิมพ์พุทธชินราชเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็น พุทธรูปหลักของประเทศไทยนะครับที่มีความงดงาม แล้วเป็นต้นแบบของพระพิมพ์สุโขทัย นะครับแบบพิษณุโลกที่ถูกถ่ายทอดมาอยู่ในพระสมเด็จวัดระฆัง หรือพระสมเด็จ ที่ สมเด็จพระจารย์โตเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับ งั้นเราไปดูได้เลยครับเปรียบเทียบกันได้หลายๆมุมครับ เดี๋ยวไปชมแบบภาพคู่ขนานกันครับเทียบให้เห็นเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วเราต้องสามารถถอดออกจากพระพิมพ์ธรรมดามาเทียบได้ด้วย หากเราไม่พิจารณาว่าภายนอกเนี่ยเรามาถึงปุ๊บเราขยายเยอะๆดูเลย นะครับมันไม่ได้อะไรครับ องค์ประกอบที่เราใช้ในการประเมิน มาตรฐาน ISO แม้แต่ X-ray fluorescence การตรวจธาตุทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่เกิน 10% นะครับ มันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างครับถึงจะพิจารณาเราไม่ได้ดูแค่ว่ามีขีดนี้แล้วบอกว่าใช่มีแข้งสิงแบบนี้บอกว่าใช่ ไม่ใช่นะครับต้องดูทั้งหมดครับและเป็นการประมวลผล วัตถุโบราณหลายๆชิ้นเช่นเดียวกันครับดูศิลปะช่างพิจารณายุคพิจารณาประวัติศาสตร์ แล้วถึงพิจารณาวิทยาศาสตร์ แล้วก็เอามาประมวลผลกันแล้วถึงได้บอกว่าโอเคมีความเป็นไปได้ ที่จะถึงยุคที่จะใช่ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับมันไม่ได้ดูมาแค่ขีดเดียว ตำหนิเดียวถ้าดูแบบนั้นเนี่ยแปลว่ามันมีการพูดคุยตกลงกัน ว่าต้องเป็นแบบนี้ถึงใช่ มีสัญลักษณ์ที่ทำไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูทุกๆอย่างนะครับเพราะตำหนิและสัญลักษณ์ก็สร้างกันได้อีก ทุกอย่างทำได้หมดครับแต่การจะทำให้ได้พร้อมๆกันทั้งหมด ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเดี๋ยวไปชมกันครับเปรียบเทียบกันเลยครับรูปต่อรูปครับ ครับต้องบอกว่าพิมพ์นี้เนี่ย ผู้ที่เปิดเผยเป็นครั้งแรกเนี่ยก็คือที่สุมาสัมปสัมมันดินจากนั้นแล้วก็มีให้เห็นนะครับ ซ้ายมือเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าเป็นลักษณะ ที่เป็นเนื้อชานหมากแต่ว่าเนื้อนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกครับว่า ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับใน1 ใน 300เนี่ยนะครับ ว่าเนื้อเนี่ยไม่ใช่เนื้อชานหมากเดิมนะครับ เป็นใหม่แล้วนะครับเรียกพระโรงงานแล้วกันนะครับ ผม จะไม่เรียกว่าพระปลอมนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะทำมาไม่เหมือนอยู่แล้วนะครับ ดูด้วยตาเปล่าก็รู้นะครับ พระสมเด็จนี้นะครับถือว่าเป็นพระสมเด็จซุ้มชินราชนะครับเนี่ยทั้งหมดนะครับโดยมีแบบเป็นพระพุทธชินราชนะครับซึ่งเป็นพุทธศิลป์แบบสุโขทัยเป็นยังไงครับอกผาย ใบหน้าท่านจะไม่ได้วงรี มากเหมือนกับพระสุโขทัยทั่วไปแต่ท่านดูทางซ้ายครับเห็นไหมครับ 1พระสมเด็จทุกองค์นะครับ ใบหน้าเนี่ยจะออกเป็นลักษณะ วงรีวงกลมแล้วก็เม็ดพริกไทย แล้วก็ช่วงคอนะครับถ้าไม่เลือนหายก็อาจจะมีลำคอเล็กน้อย แต่ด้านซ้ายที่ท่านเห็นเป็นไงครับ ใบหน้าเนี่ยไม่ได้เป็นวงกลมเลยครับยาวใหญ่แล้วก็ลำคอติดนะครับ ใบหูใหญ่ด้วยครับปกติพิมพ์สุโขทัยเนี่ยนะครับเราจะไม่เห็นใบหู ถ้ามีก็จะเป็นสุโขทัยพระประธาน และก็มักจะพบในพระที่เป็นลักษณะของสุโขทัยกำแพงเพชร นะครับโดยที่เป็นพิมพ์สุโขทัยปกติเราก็จะพบในลักษณะอาจจะมีหู ซ้ายข้างเดียว ในเชิงพุทธศิลป์ของ พระแก้วขาวนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของพระสุโขทัย ที่ถอดลักษณะนะครับมาจาก ศิลปะที่เป็น พิษณุโลกใบหน้าไม่ได้เป็นวงรีจัด เกศทะลุซุ้มอกผายเห็นไหมครับนะต่างกันเลยนะครับหนึ่งอกผาย ลักษณะแขนนะครับเป็นไงครับดูเรียวไม่ได้ล่ำ ในขณะพระที่โรงงานทำใหม่มาดูล่ำหมดเลยนะครับหน้าก็ใหญ่เทียบกันเห็นๆเลยนะครับ คอนี่ติดกับองค์พระเลยนะครับความสวยหมดเลยนะครับแล้วก็ สำคัญเลยครับของพระที่เป็นพิมพ์ใหญ่และพิมพ์พระประธานครับ จะต้องเห็นชายจีวรครับตรงนี้ เห็นไหมครับกลับไปดู นี่นะครับ เห็นชายจีวรนะครับ ในขณะพระองค์ซ้ายมือนี่ชัดเจนมากว่าชายจีวรเนี่ยไม่มีเลยนะครับเห็นไหมฮะ ตัดเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะแข้งสันนะครับไม่เป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับเนื้อเรียวเป็นแข้งสัน นี่คือลักษณะพิมพ์หนูวิจารณ์นะครับส่วนฐานนะครับเราทราบแล้วเรามีเส้น นิสีธนะเส้นนี้เดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็ทำได้ ส่วนฐานนี้นะครับ ที่เป็นฐานบัวนะครับ จะเหมือนหมอนแต่ว่าไม่ได้โค้งเยอะมากนะครับ นะครับ อันนั้นนี่โค้งเป็นเรือเลยนะครับเหมือนเรือแคนนูนนะครับ ให้ดูอีกเทียบกันนะครับ เห็นไหมครับ เช่นเดียวกันครับ แข้งสันเห็นไหมครับลงมาชายจีวรตัดลงมาปุ๊บเข่าซ้าย แล้วมีแข้งสันนี่คือชายจีวรนะครับ แล้วจริง ซุ้มเนี่ยลักษณะของพิมพ์สุโขทัยจะเหมือนกันหมดนะครับคือจะมีการหักมุมนิดนึงไม่สมดุลนะครับแม้แต่ที่เป็นพิมพ์ชินราชแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันครับไม่ได้ซุ้มสมดุล เห็นไหมปุ๊บหักมุมนี้นิดนึงนี่คือ คุณสมบัติของพระสมเด็จสุโขทัยนะครับศิลปะพุทธศิลป์สุโขทัย เทียบกันต่อนะครับฐานแข้งสิงครับ เห็นไหมครับซ้ายมือเราโรงงานนะครับ เขาไม่ได้ปลอมนะครับเขาทำขึ้นมา ตั้งใจไม่เหมือนอยู่แล้วครับแต่เราถ้าเราไม่ดูพุทธศิลป์โดยรวมเนี่ยเราก็หยิบมาถ้าท่านเอามาท่านก็ต้องถือว่าท่านตั้งใจที่จะซื้อนะครับโทษเขาไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับนี่แข้งสิงเนี่ยให้ดูดีๆนะครับฐานแข้งสิงเนี่ย ขึ้นเป็นสันคมขวานนะครับ และ มุมเนี่ยตัดมุมตรงแหลมนะครับ ไม่ได้งงขึ้นเห็นไหมลักซ้ายเนี่ยนะครับ เป็นนั่นเป็นลักษณะเรือเลยนะครับไม่ใช่นะครับ แม้แต่ถอดลงมาอยู่ในพระที่เป็นกลุ่มพระพิมพ์สุโขทัยก็เช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับ ผมเอามาให้ดูเพราะว่ามีท่านที่ซื้อไปนะครับแต่ถ้าท่านจะซื้อองค์ซ้ายในลักษณะ ชอบเก็บเป็นที่ระลึกไปอะไรนะได้แล้วก็ไปปลุกเสกไม่ว่ากันนะครับแต่อันนี้จะให้เห็นพิจารณาว่าไม่ใช่ แล้วเขาก็ถามว่าปลอมไหมก็ไม่ปลอมเพราะเขาทำให้เหมือนเลยนะครับ นี่แข้งสิงเห็นไหมครับ นี่ คมขวานขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นสันนูนขึ้นมาแล้วก็เป็นลักษณะแข้งสิงลงมานะมีคมขวานฐานสิงที่เขาเรียกกันนะครับ ส่วนฐานเขียงครับแล้วดูด้านซ้ายนี่คือไม่มีมิติ ไม่มีมิติความห่างนะครับคือตาเปล่าก็ดูรู้แล้วล่ะแต่นี่เราเอามาเทียบให้เป็นความรู้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมี มิติมีพื้นนะครับหลายๆอย่างนะเห็นไหมครับมีช่องว่าง ส่วน ฐานเขียงนะครับ ซ้ายสอบตรงขวาเอียงเล็กน้อย แต่ไม่ได้หนาเทอะทะอันนั้นหนาหมดเลยนะครับ ทั้งเข่าอะไรก็หนาหมดนะครับเราเทียบหลายๆองค์ที่เป็นสุโขทัยครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ก็ถอดพุทธศิลป์แบบ พระชินราชมานะครับ หน้าวงรีเหมือนกันแต่ไม่ถึงกับ วงรีจัดนั่นก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์โปร่งนะครับ มี ชายจีวรเห็นไหมครับคมขวาน ฐานสิงห์ชัดเจนนะครับขึ้นคมอะไรเนี่ยนะครับ ฐานชัดแล้วก็ ฐานเขียงนะครับ ก็จะมีการเว้น ช่วงให้เห็นถึง ลักษณะของฐานแข้งสิงอยู่นะครับไม่ใช่ขึ้นมานูน เป็น ลำเลยนะครับไม่ใช่นะครับ นี่นะครับนี่เทียบกันให้เห็นนะครับ นี่คือพุทธศิลป์ครับที่ถูกถ่ายทอดมา เรามองก็มองรู้ครับ การทำพิมพ์เดี๋ยวนี้ไม่ยากครับไม่ยากแล้ว อันนี้เห็นเลยนะครับเทียบกันจ่าๆเลยนะครับ ให้ได้ดูนะครับ ทั้งองค์พระ ทั้งฐานทั้งอะไรต่างกันหมดนะครับใบหน้ายิ่งผิดเลยนะผูผิดแต่ถือว่าใครชอบก็ เรื่องของท่านนะครับ เราไปบังคับความชอบไม่ได้ถ้าซื้อด้วยความชอบโทษใครไม่ได้นะครับ ถึงบอกว่าต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับเนี่ย เราดูพุทธศิลป์ได้เนี่ยตาเปล่าเราก็เห็นแล้วนะครับ อย่างน้อยที่สุดถ้าเราจะซื้อเพราะเราจะเก็บเอาไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับราคาไม่สูงไปแล้วนี่เป็น FC ส่งมาให้นะครับดูแล้วก็ ออกพิจารณาแล้วก็ ก็ต้องมาอธิบายกันนะครับเขาให้อธิบายเพราะเขาก็ซื้อมาเห็นอย่างนี้ก็มีคนซื้อนะครับ ถ้าซื้อไปเก็บไว้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับซื้อไม่แพง นะครับ ไม่กี่สิบบาทไม่เกิน100ก็ซื้อไว้ได้นะครับนั่นก็ไปหาวัดปลุกเสกเอานะครับ ครับก็ดูไปนะครับโอเคเดี๋ยวเคลียร์ออกทั้งสองรูปนะครับ แต่ถ้ามาแบบองค์นี้เนี่ยนี่ก็คือพระโรงงานใหม่นะครับอย่างนี้ค่อย ดูตั้งใจนะครับ แต่เราดูเนื้อก็รู้แล้วครับเนี่ยครับเพราะว่า กลุ่มเนี้ย นะครับสร้างขึ้นนะครับแล้วชานหมากไม่มีเนื้ออย่างนี้นะครับนี่ก็ตั้งใจอันนี้ไม่ค่อยตั้งใจนะครับเห็นไหมลักษณะออกแบบแนวเดียวนะครับองค์นี้5 บาทนะครับเป็น โรงงานแล้วนะครับโรงงานเสนอนะครับมีคนที่ได้ดีลจากโรงงานมาส่งให้อันนี้ก็คือ หน้าเขาลักษณะเดียวกันคือเขาตั้งใจจะให้ไม่เหมือนอยู่แล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับผิดพุทธศิลป์อันเนี้ยทำถูกพุทธศิลป์ก็ต้องไปดูเนื้อครับ แล้วก็วิเคราะห์เนื้อนี่ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย องค์ประกอบต้องดูเยอะนะครับดูเยอะนะครับ ครับคลิปนี้นะครับ เราดูให้เห็นว่าการที่ตัดสินใจนะครับในการจะอนุรักษ์ศึกษาเนี่ยนะครับ ต้องดูทุกองค์ประกอบนะครับที่บอก300กว่าคลิปเนี่ยผมทำมาเยอะ ช่วงคลิป ที่ไม่เกิน315นี่ก็จะเป็นแบบ ดูเพลินๆดูหลายๆพิมพ์เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราอาจจะมาลองดูกลุ่ม สุโขทัยพิษณุโลกก็ได้ครับจริงๆมีอีกเยอะครับพระที่แต่พระบางพระเบลอเลยนะครับ แล้วดูยังไงเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเราไม่บังคับผู้ชมนะครับแล้วแต่วิจารณญาณของท่านเลยครับ หากท่านชื่นชอบกลุ่มไหน อย่างไรแล้วก็ ไปอิงตาม กติกาของแต่ละกลุ่มนั้นไป แต่สิ่งที่ผมพยายามจะทำให้มันอยู่ในองค์ประกอบที่ เป็นสากลนะครับแล้วก็อธิบายได้ด้วยเหตุผลนะครับแล้วก็ มุมหนึ่งที่จะเผยแพร่ก็มุ่งไปสู่ให้ชาวต่างชาตินะครับได้รับทราบและยอมรับด้วยนะครับ มานี้นะครับก็คลิปนี้แบบสบายๆนะครับ อย่าลืมนะครับศึกษาองค์ประกอบทั้งหมด ขอให้ตั้งแต่เราจับพระและดูพระด้วยตาเปล่าเนี่ย ขอให้เรามองเห็น สิ่งสำคัญ ในองค์พระแล้วตั้งแต่แรกเห็นตั้งแต่มือและตาจมูกสัมผัสแล้ว และองค์ประกอบอื่นๆค่อยเอามาเป็นเครื่องเติม องค์ประกอบให้ครบ เพื่อทำให้ดุลพินิจนั้น ยืนยันว่าเราคิดถูกจริงๆไม่ว่าเราจะตัดสินใจว่าพระองค์นั้น เป็นพระสมเด็จ หรือเป็นพระโรงงานนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ทุกท่านได้ชม ในมุมหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าหลายท่านก็บอกจริงๆผมมองตาเปล่าก็รู้แล้วนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ไม่ทราบนะครับ ก็เลยทำมาให้เป็น ประโยชน์ในการศึกษาครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ